สวัสดีครับ วันเสาร์อีกแล้วนะครับก็เจอกันเหมือนเดิมเลยเวลาเดิมทุกอย่างเลยในรายการเปิดกรุมวยไชยานะครับ สมัยเมื่อผมเรียนครูทองหล่อยาและเนี่ย ความที่ท่านเป็นนักมวยชกมา200กว่าครั้งหน้าตาไม่มีแผล ท่านคงยังมีความรู้สึกอยากจะชกอยากจะต่อยอยู่และคล้ายๆอย่างนั้นแหละนะฮะเวลาผมถามลูกไม้แต่ละลูกเนี่ย โอ้โห เจ็บตัวทุกครั้งจำได้ที่บ้านท่านเนี่ยผมถามลูกไม้หักคอเอราวัณ ท่านบอกเธอชกครูมาสิผมชกปั๊บท่านเบียดเข้ามาหักกรอกคอดังกรอกเลย ไอ้ลูกที่เจ็บที่สุดแล้วก็รู้สึกแบบ แทบลงไปกองก็คือลูกที่ท่านย่อลากหาง ท่านย่อลากหางท่านบอกว่าคนเตะมาให้เราเข้าไปทุ่ม ผมก็ทะลึ่งไปถามท่านว่าแล้วถ้าฉัดไปละครูเขาบอกถ้าฉัดครูมาสิ ผมว่าฉัดไปท่านก็ พลิก ชกเข้ามาท้องน้อยผมนี่ เร็วมากนะครับท่านเร็วมากตัวเล็กเนี่ยพุ่งปังเข้ามานี่พอท่านชกเสร็จท่านหันหลังเห็นไหมผมก็ ยืน แทบตายครับวันนั้นแทบตายเลย วันนี้เราจะมาอธิบาย ให้ละเอียดสักนิดหนึ่งสำหรับลูกไม้ที่เคย สอนไปแล้วนะครับคือดับชวลา สับหัวมัจฉา ดับชวลาก็คือชวลาแปลว่าตะเกียงตะเกียง ตะเกียงของคนก็คือดวงตานะครับ ดับชวลาเขาดับที่ดวงตา ดับที่ดวงตานะครับสับหัวมัจฉา ก็คือสับเข้าไปตรงดั้งจมูกเรารู้ว่าคนนี้ถนัดหมัดขวา รู้ว่าเขาถนัดขวามากเลยเราก็เปิด ให้เขาชกเปิดให้มันชกอย่างนี้เปิดทำเป็นว่าเราเสียทีใช่ไหม พอเขาชกขวา เราก็แค่พลิกนิดเดียวชกช้าๆมา พลิกอันนี้พลิกเข้าไปนี้เห็นไหมพอมันถลำเข้ามานี่มันก็มาบวกกับตัวนี้เข้าไปลูกตาเห็นไหม เข้าไปลูกตา ปั้งไม่ต้องปิดเข้าไปลูกตา ชกเข้าไปลูกตาเนี่ย ตาก็สูญเสียการมองเห็นละ อันนี้พลิกไหลพลิกไหลเข้าไปอย่างนี้ อ้าว อันนี้มาสับหัวมัจฉาสับหัวมัจฉา พอชกหมัดหลังมาปั๊บปึ๊บ ง้างเลยเปิดกับง้างพร้อมกันเอาใหม่ เปิดง้างพร้อมกัน และพลิกไหล่สับเข้าไปที่ดั้งจมูก สับเข้าไปที่ดั้งจมูกคนชก เสียประสาททั้งการมองเห็นทั้งการหายใจนะ ชก ปัง พลิก เวลาใช้จริงมันจะเร็วกว่านี้นะมันสองจังหวะมันปั๊บปัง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  ปังปังเพราะเราจังหวะที่เรา1 2เราไม่มีเรา1แล้วเปิดง้างเลยคือเราเปิดง้างพร้อมกันนะ เปิดกับง้างพร้อมกัน Muay Chaiya เนี่ยเป็นสมบัติของแผ่นดิน นะฮะเป็นมรดกของชาติมีความสมบูรณ์ในตัวแล้วนะครับ เหมือนทุเรียนพันธุ์ดี มันก็ต้องดีอยู่แล้วนะครับไม่จำเป็นจะต้องไป เอาอะไรมาเปรียบกับทุเรียนนะเพราะทุเรียนเนี่ยมันดีอยู่แล้วนะครับ ท่านปรมาจารย์เขตท่านก็บอกกับ Muay Chaiya มีตั้งแต่ป้องปัดปิดเปิดเหยาะย่างยักเยื้องตดถอยเหาะเหินล่อหลอกหลบหลีกกอดรัดฟัดเหวี่ยงโอนอ่อนผ่อนตามติดตามซ้ำเติมทุ่มทับจับหักล้มลุกคลุกคลานเขาแข็งเราอ่อนเขาอ่อนเราตีเขาหนีเราไล่ประกบประกับจับลังเข้าข้างหลังหักก้านคอ เราเป็นเสือเราไม่จำเป็นต้องอ่อนน้อมหมาในนะครับแล้วก็ท้ายที่สุดต้องขอขอบพระคุณทางโรงพยาบาลพญาไทศรีราชาเป็นอย่างสูงที่ท่านเห็นคุณค่าอุปการะมรดกดีอย่างนี้เสมอมานะครับถ้าใครสนใจตามไปเลยครับที่เอกมัยซอย10แยก2โทรศัพท์02 391 3807หรือ081 812 8087เจอกันเสาร์หน้าครับ